วออัว
วัว
มี
ความหวัง
ทั้งประเทศ
จีน
สำหรับมาเลเซียส่งออกเนื้อวัว
ได้แล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็เวลาออกไปเจอพี่น้องประชาชนหรือชาวบ้านที่เลี้ยงวัวนะครับตามต่างจังหวัดก็มักจะพูดกันว่าโอ้โหตอนนี้วัวราคามันตกมาก จาก สี่หมื่น เหลือตัวละ สองหมื่น แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรก็ข้อมูลเขาไม่มีนะครับ เอ่อท่านอธิบดีน่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับวงการ วัวนะครับไม่ว่าระดับพรีเมียมลงมาถึงระดับชาวบ้านเนี่ย พอจะบอกพี่น้องประชาชนได้ไหมครับว่า
ครับ
อนาคตมันมีความหวัง
ครับ ก็ตอนนี้นะครับสถานการณ์เรื่องวัวเนื้อเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ โดยภาพรวมปริมาณวัวเนื้อที่เราสำรวจเนี่ย จากเคยมีถึงสิบล้านตัวตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณเจ็ดล้านนะครับแล้วก็ การส่งออกเนี่ยก็ยังส่งออกที่เวียดนามโคมีชีวิตกับทางมาเลเซียก็ส่งออกได้ ในปริมาณที่ช่วงนี้ก็คึกคักมากขึ้นเพราะว่าอาจจะเป็นใกล้เทศกาลตรุษจีนและเทศกาลอื่นๆนะครับ แต่ที่ สำคัญขึ้นไปอีกก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์เนี่ยนะครับ ท่าน จะได้เดินทางนำคณะของกรมปศุสัตว์ เดินทางพร้อมกับท่านนายกรัฐมนตรี นายกท่านแพทองธารเพื่อที่จะไป ประเทศจีนนะครับในต้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็คงจะมีการไป ดำเนินการติดตามเรื่องที่เราขอส่งออกโคมีชีวิตไปจีนนะครับ รอบรอบนี้เราก็มีความหวังนะครับที่จะ มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่สำเร็จแล้วก็คือตอนนี้ ทางประเทศมาเลเซีย ได้มีหนังสือยืนยัน ยอมรับ ร่าง Health Certificate หรือร่างใบสุขอนามัย ในการส่งออกเนื้อวัวจากไทยไปมาเลเซียทางมาเลเซียยอมรับแล้ว นะครับเหลือขั้นตอนเพียงแค่ว่า ผู้ใดจะส่งออกนะครับหรือว่า โรงฆ่าใดนะครับที่ได้มาตรฐานมาเลเซียจะส่งออก ก็ให้ยื่นใบสมัคร นะครับเพื่อให้ทางมาเลเซียพิจารณา ถ้ามาเลเซียพิจารณาแล้วอนุญาตให้โรงงานนั้นขึ้นทะเบียนส่งออกได้ ก็จะสามารถส่งออกเนื้อ วัวเป็นครั้งแรก ให้กับมาเลเซียได้ทันที ซึ่งก็เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับก็น่าจะมี โรงเชือดที่มีมาตรฐาน ที่อาจจะ ยื่นสมัครแล้วก็ทางมาเลเซียจะมาตรวจรับรอง แล้วก็ถ้าผ่านก็จะได้ส่งออกครับ ก็เป็นข่าวดีที่เนื้อวัวไทยจะสามารถส่งออกไปมาเลเซียได้แล้วครับ
แล้วไอ้สิบสิบล้านน่ะทำไมมันเหลือเจ็ดล้านเพราะมันราคาตกเลยเขาเลิกเลี้ยงหรือยังไงฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็คือ มีการที่ ตอนหลังๆเนี่ยมีการสามารถที่จะส่งออกได้มากขึ้น
อ๋อ
ทั้งตลาดเวียดนามและมาเลเซีย ประกอบกับก็เกษตรกรเองก็อาจจะ ชะลอการขยายบ้างนะครับมันก็เลยทำให้ วัวเนี่ยเริ่มมีปริมาณลดลง ซึ่งหากมีมากๆเยอะเกินไปล้นตลาดนี่ก็ราคาก็จะถูกกดลงมาครับ
วออัววัวอย่าไปกลัวไม่มีความหวัง พี่น้องจะมีสตังค์พี่น้องจะมีสตังค์จะมีความหวังนะวออัววัว วออัววัวอย่าไปกลัวไม่มีความหวัง พี่น้องจะมีสตังค์มีความหวังเลี้ยงวออัววัว
เยี่ยม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง